พ่อมีถุงดำแบ่ง
ถุงดำติ
ครับผมสิไปห่อของ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ มันยัง
ถุงขยะนี่
มันใหญ่เด้ของ
บ่บ่บ่ใหญ่ครับ นี่ถุงขยะเรานี่ครับ
เอาไว้ไสน้อ
บ่รู้ว่าต้องได้ห่อแต่ก่อนบ่ได้ห่อ <laughs> ได้อยู่ครับพ่อ
นี่แหละมันรวมหั้นไป
ได้อยู่ครับลังก็ประมาณนั้นล่ะลังโฟมจักบาทพ่อ
สิบบาท
ครับผม เออเนี่ย อันนี้เลย
ครับสวัสดีครับสิบห้าท่าน ที่เข้ามารับชมช่องคนเมืองสาเกตนคร รู้สึกว่าเน็ตเป็นดึดๆดัดๆตะกุกตะกัก ใกล้สิฮอดวันที่สิบของเดือน เริ่มลดสปีดลดสเปคเริ่มช้าเข้าเกียร์สโลว์ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสิบหกท่านครับ ที่แวะพากันแวะมาเบิ่งพี่น้องเมือง Roi Et เดินทาง ลงกรุงเทพกับไปเชียงใหม่ภาคเหนือ สายเหนือกับสายภาคกลาง ที่นั่งอยู่ทั้งเบิดตอนนี้ รอรถโดยสารสายเหนือ มาจากอุบล ครับสวัสดีครับสิบเก้าท่านครับ มุมทางนี้สองบริษัท เฉิดชัยทัวร์กับสหพันธ์ทัวร์ มุมนี้นครชัยแอร์ ถ้าทะลุก็จะนี้เป็นทางเข้า ทางเข้าบขส ทางออกสิอยู่มุมซื่อนี้ ห้องน้ำต้องย่าง คนไทยเรายังต้องเรียนรู้การเบิ่งตารางอีกหลาย ผมสังเกตเบิ่งฝรั่งมาซื้อตั๋วมื้อนี้กับเมีย เขายืนเบิ่งตารางการเดินรถตารางเวลา ออกจาก Roi Et จักโมงไปฮอดกรุงเทพจักโมง เขาเบิ่งเป็น คนไทยเราย่างเข้ามา บขสนี่สิย่างมาถามร้านค้า ฝรั่งมาฮอดเขาบ่ย่างหาร้านค้า เขาสิบ่ย่างไปถามร้านค้า เขาสิย่างไปหาเบิ่งตาราง นี่คือความแตกต่างระหว่างต่างชาติเดินทางกับหมู่เราเดินทาง นี่ก็เป็นห้องขายตั๋ว สองห้องนี้ก็เป็นห้องขายตั๋ว ย่างมาเขาสิมาหาเบิ่ง เบิ่งตารางการเดินรถ ออกจักโมง จากต้นทางฮอดปลายทางจักโมง เบิ่งแล้วบ่เข้าใจบ่เห็นคนเขาย่างย่างหาหม้องถาม <laughs> แต่ว่าคนบ้านเราสิย่างหาหม้องถามก่อนเลยอันดับแรก ซุมเขานั่งขายตั๋วนี่บัด มาถามร้านค้า ปานร้านค้าเป็นผู้ขายตั๋ว ปานร้านค้าเป็นผู้จัดตารางเดินรถ นี่ อันนี้เว้า เว้าความแตกต่างให้ฟังครับ ระหว่างต่างชาติเขา เขาเดินทางไปหลายประเทศ เขามีประสบการณ์ในการเดินทาง คนบ้านเราก็เดินทางตั้งแต่อยู่ในภายในประเทศ พวกชาวต่างชาติเขาจักเขาไปเที่ยวประเทศใดต่อประเทศใด เข้าสนามบินประเทศนั้น ออกสนามบินประเทศนี้ ไปสถานีรถ สถานีขนส่ง บขส จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ประสบการณ์ชีวิตการเดินทางของเขาเจ้าเลยแตกต่างจากของเรา ตามที่ผมนั่งสังเกตเบิ่งอยู่นี่ เขาสิบ่สนใจมาถามเลยว่าสิไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ต้องซื้อตั๋วไส เขาสิย่างเลาะหาเบิ่ง เขาสิย่างเลาะหาเบิ่งห้องนั้นห้องนี้ อันนี้เว้าถึงความแตกต่างสู่ฟัง ห่าได้เดินทางคือฝรั่ง เขาก็เว้าได้แต่ภาษาอังกฤษ ภาษาหมู่เราเขาเว้าบ่ได้ บาดยามมาคุยกันมันบ่รู้เรื่องกัน เขาก็เลยต้องอาศัย พึ่งเจ้าของ ผู้ใดอ่านภาษาไทยบ่ออกเขาเจ้าใช้โทรศัพท์สแกนเอา ใช้แอปแปลภาษาอยู่ในโทรศัพท์สแกน อ่าน แปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเอา คนมักเว้ามักคุยมักเล่น ฝรั่งจั่งมาเล่นนำเรา จั่งมานั่งกินกาแฟมานั่งคุยนั่งถามนำเรา คุยรู้จักรู้ รู้เรื่องกันแหน่บ่รู้เรื่องกันแหน่ หัวเต๋อหัวเติน เป็นซึ่งสิ่งหนึ่งที่คนไทยควรก๊อบปี้ ควรเรียนรู้ของจากฝรั่งคือการเดินทาง ขนาดฝรั่งอ่านหนังสือไทยบ่ได้ แต่เขา เขารู้จักว่าหม้องสิไปเยี่ยวอยู่ไส หม้องสิไปขี้ไปเยี่ยวอยู่ไส ห้องน้ำ <laughs> ผมมาขายของอยู่นี่ ผมบ่ทันได้เคยเห็นฝรั่งมาถามหาห้องน้ำจักเที่ยอยู่ มีแต่คนไทยนำกัน ทั้ง ๆ ที่มันก็มีป้ายมีหยังบอกอยู่เดะ ห้องขายตั๋วแต่ละห้องแต่ละห้อง บริษัทหยังขายตั๋วรถอิหยังจากไสไปไสเขาเจ้าก็เขียนไว้บอก ห้องน้ำอยู่ไส หรืออาจสิเป็นเพราะว่าหมู่เราคุยกันรู้เรื่อง เลยขี้คร้านหา ถามเลยสะดวก <laughs> เว้าอยู่เดะว่า ว่า บ่แม่นว่าอยาก บ่อยากให้มาถามเดะ เว้าถึงความแตกต่าง ความแตกต่างของคนแต่ละเผ่าพันธุ์ ระหว่างเรากับเขา ผมเห็นเขาไปเขามานี่ผมเข้าใจได้เลยว่า โอ้ สมพอเขาได้ไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ <coughs> เขาไปเป็น ให้ว่าเขาไปเป็นโลด เขาเข้ามาในตึกนี่ เขารู้จักว่าเขาสิไปซ้ายไปขวา ทั้งทั้งที่เขาเป็นแขกประเทศ บ่แม่นเขาเป็นเจ้าของประเทศ แต่หมู่เราเป็นเจ้าของประเทศนี่ เข้ามานี่เป็นผู้อยู่ขยะ ปานควายตื่นกลองยาว จักสิไปซ้าย จักสิไปขวา จักสิคืนทางหน้ามาทางหลัง คุณเล็กใจ แวะมาส่งกำลังใจ ครับ ขอบคุณครับ กินข้าวแลงแล้วไปน้อ Thank you. Welcome Roi Et เด้อ my friend. Welcome คนเมืองสาเกตนคร Come to Thailand เด้อ Thank you. เรามาจากประเทศฟิลิปปินส์ From Philippines.
ผมอ่านบ่ได้ดอก my friend โทรศัพท์ผมห่างอะตัวที่ผมใช้อ่าน ที่เราคุยกันซุเที่ย ใช้งานบ่ได้เหลือโทรศัพท์เครื่องเดียวบ่มีแนวแปล ผมปึกอ่านบ่ออก Thank you for เอ่อ แต่กี้ผมรู้เรื่องผมใช้แอปในโทรศัพท์แปลเอาแอปแปลภาษา บาดโทรศัพท์ร้างเหลือเครื่องเดียว บ่มีแนวแปล ซุมพี่น้องซุม my friend มาจากต่างประเทศ นั่งเบิ่งตาเหลี่ยมแนบๆอยู่ จักเขาเจ้าว่าอิหยังอ่านบ่ออกบัดนี้ โทรศัพท์ร้างบ่มีแนวแปล นี่มาเวอร์คนอั่นรัสเซียเลาจั่ง แปล แปลคอมเมนต์มาเป็นภาษาไทยมาให้เรียบร้อยเลย <laughs> เกรงใจเจ้า speak นำเลาแหน่ <laughs> ข้อยเว้าภาษาอังกฤษนำเพิ่นบ่เป็นแต่ข้อยก็ไปเล่นนำเพิ่นดีดี ซุมพี่น้องอยู่ต่างประเทศ ประเทศเคนยาทันได้ไปโดนล่ะ เคนยากับตุรกี โดนแล้วบ่ได้ไป จนลืมคาวแล้ว กับอินโดนีเซีย No speak English <laughs> บ่มีหมู่คุยดอก my friend เจ้า เห็นบ่นานาไอเลามาหาผมดู๋ นานาไอ พี่เล็กอ่านไม่ออกพูดไม่ได้ ผมคือกัน เป็นความผิดพลาดแต่เป็นเด็กน้อยตอนเรียนหนังสือ มันสิกว้างไกล บ่คิดว่าโลกมันสิแคบ กว้างไกล บ่คิดว่าโลกมันสิแคบ บ่คิดว่าสิมีโอกาสได้สื่อสารได้มาคุยกันแบบนี้ โรงเรียนบ้านผมมันเป็นโคก ฮอดยามเรียนชั่วโมงภาษาอังกฤษนี่ เขาไปหาลี้ เก็บบัก ครูให้ถือไม้แส้หาแล่นไล่ต้อนเอา หาเห็นก็จั่งได้เรียน หาบ่เห็นก็บ่ได้เรียน ครบชั่วโมงก็เปลี่ยนวิชาเรียนไป